นับเป็นความภาคภูมิใจของอู่ราชนาวีมหิดลอดุลยเดช กรมอู่ทหารเรือ ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามของจอมพลเรือสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม ให้เป็นชื่อของอู่เรือแห่งที่สามของกรมอู่ทหารเรือ อีกทั้งเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่อู่ราชนาวีมหิดลอดุลยเดชได้แสดงภาพสะท้อนของวิสัยทัศน์ในการกำหนดจุดยุทธศาสตร์การจัดสร้างอู่เรือรุ่นที่สามของกรมอู่ทหารเรือด้วยการออกแบบพื้นที่ใช้สอยให้พร้อมสำหรับการขยายผลต่อยอดเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมทางทะเลเชิงพาณิชย์และการส่งกำลังที่สำคัญทั้งทางบกเรืออากาศที่สามารถเข้าถึงพร้อมทั้งพันธกิจในด้านการส่งเสริมอุตสาหกรรมพาณิชย์นาวีในด้านต่างๆร่วมกับส่วนราชการรัฐวิสาหกิจเอกชนตลอดจนร่วมกับพาณิชย์นาวีทั้งในและต่างประเทศนับเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการขยายผลต่อยอดรองรับยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีของประเทศไทยผ่านนโยบาย ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ที่มุ่งเป้าหมายยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคการผลิตและภาคบริการบนฐานของเทคโนโลยีทันสมัยและนวัตกรรมโดยมีโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาพื้นที่ที่ได้รับการพัฒนาแบบบูรณาการเพื่อยกระดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศเพื่อความพร้อมในการเป็นประตูสำคัญสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียแปซิฟิกในไม่กี่ปีข้างหน้า อู่ราชนาวีมหิดลอดุลยเดชนับเป็นอู่ซ่อมเรือที่มีขนาดใหญ่มากแห่งหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สามารถให้บริการเรือรบขนาดใหญ่ซึ่งมีขนาดมากกว่า สามหมื่น ตันและเรือสินค้าที่มีขนาดมากกว่าแสนตันกรอสตามแนวทางการออกแบบก่อสร้างและการกำหนดพื้นที่ใช้สอยที่เตรียมความพร้อมสำหรับการรองรับอนาคตในเชิงของการส่งกำลังบำรุงสายงานการซ่อมบำรุงเรือที่ได้ออกแบบให้สามารถตอบสนองการซ่อมทำเรือได้ทุกขนาดของกองทัพเรือและพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกขนาดใหญ่ที่ได้ถูกออกแบบไว้เช่นโรงงานคลังเครื่องมือยกขนรวมทั้งได้เตรียมพื้นที่ขนาดใหญ่ไว้ในการสร้างและซ่อมเรือนั้น ด้วยความตระหนักอยู่เสมอว่า อู่ราชนาวีมหิดลอดุลยเดช คือภาพสะท้อนความเป็นปัจจุบันของกรมอู่ทหารเรือ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การบริหารงานซ่อมของอู่ราชนาวีมหิดลอดุลยเดช กรมอู่ทหารเรือ ที่แบ่งพื้นที่อู่แห้งขนาดใหญ่ ให้สามารถรองรับการซ่อมทำเรือขนาดใหญ่พร้อมกันได้ถึงสองลำนั้น ได้มีเรือรบขนาดใหญ่สลับสับเปลี่ยนเข้ามารับการซ่อมทำอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งงานซ่อมบำรุงหน้าท่าที่ไม่เคยว่างเว้น การดำรงสมรรถนะประกอบด้วยการให้ความสำคัญต่อมาตรฐานและงานนิรภัยการช่าง สิ่งสนับสนุนต่างๆ ตลอดจนการให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตกำลังพล ล้วนเป็นพื้นฐานที่มั่นคง ให้พร้อมเผชิญกับภารกิจที่ท้าทายที่กำลังจะมาถึง ตามยุทธศาสตร์ความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน